ซื้อ ไอ ดี ราคาถูกที่เพจ PREE PES รับประกันความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแลจนเข้า ไอ ดี ได้ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สวัสดีมากๆผมเปรม PREE PES นะครับวันนี้จะมาสอนมือใหม่นะโหม่งยังไงนะครับให้เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกก่อนนะครับว่าที่บอกว่าเข้าเนี่ยหมายถึงเข้าหัวนะครับไม่ใช่เข้าประตูนะ เพราะว่ามันมีหลายจังหวะมากครับที่เราสามารถโหม่งจ่อๆนะครับแล้วก็ มันไม่เข้าประตูนะครับแต่ว่าเข้าหัวเนี่ยเข้าแน่ๆนะ มีโอกาสเข้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไปดูกันในคลิปนี้เลยฮะมาดูจังหวะตัวอย่างครับอฟองโซเดวิเปิดเข้ามาตรงนี้ฮะไคลเวิร์ดนะครับโหม่งดักลงพื้นนะ รักษาประตูเซฟได้นะครับ เข้าหัวนะครับจังหวะนี้ คาฟูนะครับแล้วก็เปิดเข้าไปนะ เอ็มบัปเป้นะครับพุ่งขึ้นมาโหม่งนะจังหวะนี้สวยมากๆครับ คาฟูนะครับจังหวะนี้เปิดเข้าไปฟานบัตเทนนะครับโฉบเข้ามาโหม่งอย่างนี้นะฮะส่วนมากจะเป็นกองหน้านะครับที่มีสัญชาตญาณในการ โฉบตัวเองเข้ามาโหม่งแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ดูจังหวะต่อเนื่องครับ นี่ฮะโอ้โหฟานบาสเทนครับ กระโดดโหม่งสะบัดหัวแบบนี้โอ้โหสวยมากๆครับ ถ้าจะเปิดโหม่งนะก็ต้องขึ้นเกมจากด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะให้กองหน้าโฉบเข้ามาโหม่งได้นั่นเองนะฮะ อย่างจังหวะนี้ครับอันซูฟาตินะก็โหม่งได้นะครับแต่ว่า skill การโหม่งค่อนข้างน้อยนะครับ นี่นะจังหวะนี้นะครับฟานบาสเทนคนเดิมนะ อย่างแรกนะครับในจังหวะที่โหม่งเนี่ย คนที่โหม่งต้องมีรูปร่างสูงใหญ่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันครับคือตอนนั้นน่ะมีคนประกบเราอยู่หรือเปล่านะถ้าหากจังหวะนั้นมีคนประกบอยู่นะครับก็อาจจะโหม่งได้แต่ว่าโหม่งไม่เข้าประตูนะเพราะว่ากองหน้านั้นก็ อยากจะโหม่งโล่งๆมากกว่าที่จะโดนเบียดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับคือคนเปิดนะฮะคนเปิดนะครับมี skill การเปิดบอลมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับบางครั้งนะโอ้โหค่าพลังการเปิดไม่ดีเลยนะครับถ้าหากเราเอาไปเปิดก็อาจจะทำให้ลูกนั้นแบบเสียไปเลยนะฮะ ทำให้เรานั้นโหม่งได้ไม่เข้าประตูนั่นเองครับอาจจะโหม่งโดนก็จริงครับแต่ว่าการเปิดบอลแบบนั้นก็ บางครั้งอาจจะทำให้เราไม่ได้ประตูนั่นเองฮะจังหวะแบบไหนที่เราจะไม่สามารถโหม่งได้นั่นเองฮะ ดูอย่างจังหวะนี้ครับ กองหลังนะครับโหม่งได้ก่อนนะซึ่งเอาง่ายๆครับจังหวะนี้เราเปิดได้ไม่ดีนั่นเองนะฮะ จังหวะการเปิดไม่เหมาะไม่ควรที่จะเปิดนะครับกองหลังยืนตันอยู่นั่นเองฮะ แล้วก็จังหวะนี้ครับกองหลังก็ยืนตันอยู่เช่นเดียวกันนะครับกองหน้าไม่สามารถโฉบเข้ามาได้นะ ก็เลยไม่ได้โหม่งนะครับจังหวะนี้ แล้วก็จังหวะนี้ครับ ระยะยังไกลเกินไปนะที่จะเปิดบอลแล้วก็ให้โหม่งนะครับค่อนข้างไกลเลยนะ กองหน้าเราเลย อยู่ไกลเกินที่จะโหม่งให้เข้าได้นะครับมาดูที่จังหวะนี้ครับพยายามหักตัวเข้าไปในกรอบเขตโทษด้วยนะครับแล้วก็เปิดเข้ามานะจังหวะนี้ไม่หักตัวเข้ามาก็เลยทำให้เตะบอลออกไปแบบนี้นะครับจังหวะต่อมาครับเปิดบอลย้อนหลังนะครับคือเพื่อนไม่สามารถโหม่งได้นะคนเปิดเองก็สำคัญนะครับถ้าอยากจะเปิดให้เข้าหัวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องดูหลายจังหวะมากครับทั้งจังหวะของกองหลังจังหวะของคนเปิดแล้วก็จังหวะของกองหน้าคนที่จะโหม่งนะฮะ ถ้าดูสามสิ่งนี้เป็นแล้วก็จับจังหวะได้ถูกต้องถูกที่ถูกเวลาก็จะโหม่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับแต่จะเข้าไหมก็อีกเรื่องหนึ่งฮะขึ้นอยู่กับกองหน้าของเราที่จะ โหม่งเข้าไปนั่นเองฮะอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับอย่างที่บอกไปนะเอาละครับมาดูที่ค่าพลังที่จำเป็นในการโหม่งบ้างนะครับ ค่าพลังก็มีหลายค่าพลังที่จำเป็นนะฮะ finishing นะครับการจบสกอร์นะครับถ้ามีสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับแล้วก็ heading นะครับการโหม่งนะ ยิ่งมีเก้าสิบขึ้นไปโอ้โหยิ่งดีเลยครับ jump ครับการกระโดดนะฮะก็ยิ่งมีเก้าสิบขึ้นไปก็ยิ่งดีครับ นี่นะฮะ physical contact ด้วยก็ยิ่งดีครับเพราะว่าการกระแทกถ้าหากเราเบียดคู่ต่อสู้ในการโหม่งได้ก็ มีโอกาสได้ถึงบอลก่อนเขานะฮะ การกระแทกนะครับ physical contact นะครับ สี่ค่าพลังนี้ก็ถือว่าสำคัญที่สุดในการโหม่งบอลนั่นเองฮะ สำหรับคนเปิดบอลนะครับหนึ่งค่าพลังที่สำคัญมากๆครับคือค่าพลัง lofted pass นะครับ พลังการเปิดลูกโด่งนั่นเองครับ สามารถทำให้เราเปิดหาคนที่เราอยากจะให้โหม่งบอลได้นั่นเองฮะค่าพลังอื่นแทบจะไม่จำเป็นเลยครับสำหรับคนเปิดค่าพลัง lofted pass สำคัญที่สุดครับและยิ่งมีสกิลอื่นๆยิ่งดีเลยครับสำหรับคนเปิดนั่นเองฮะ เอาละครับมาที่โหมดฝึกซ้อมนะครับ จะสอนทั้งแบบมีปุ่มแล้วก็ไม่มีปุ่มเลยนะฮะ มาที่แบบไม่มีปุ่มก่อนนะครับเลี้ยงบอลมาเรื่อยๆนะครับตรงริมเส้นนะแล้วก็ดูตรงนี้ครับผมลากนิ้วไปกลับนะดึงไปข้างหลังแล้วก็ไปข้างหน้าครับทำให้เป็นการเปิดบอลนั่นเองฮะ และคนโหม่งก็กดสองครั้งนะครับ แค่นั้นเองฮะสำหรับคนเปิดนะครับต้องดูจังหวะด้วยนะฮะว่ากองหน้าของเรายืนอยู่ในตำแหน่งที่สามารถโหม่งได้หรือยังนะฮะ โหม่งแบบนี้จะเข้าประตูหรือว่าโหม่งแบบนี้จะออกประตูก็ต้องรอจังหวะดีๆครับ มาที่แบบมีปุ่มบ้างครับแบบมีปุ่มนะครับกดไปที่ปุ่มส่งครับแล้วก็กดเลื่อนขึ้นไปนะฮะ เอานิ้วไปแตะแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับทำให้เป็นการเปิดบอลไปข้างบนนะฮะแล้วก็ กองหน้าเราก็สามารถโหม่งบอลได้นั่นเองฮะ จริงๆไม่มีอะไรเลยครับ เพียงแค่ดูว่าคนเปิดมีค่าพลังเปิดสูงหรือเปล่า แล้วก็คนที่โหม่งเนี่ยมีสไตล์การเล่นแบบไหน พุ่งตัวแบบ Goal Poacher Fox in the Box หรือว่าเป็นตัวที่แบบ No Playing Style ซึ่งอาจจะมีผลต่อการโหม่งได้นะฮะ ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าคนที่โหม่งมี skill ต่างๆ มีค่าพลังต่างๆ ที่มันเหมาะที่จะโหม่งบอลหรือเปล่านั่นเองครับ เอาละครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ PREE PES นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม อย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับ บ๊ายบายครับ